สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับวันนี้ผมนาเล็กช่อง EDEN Fishing ผูกเบ็ดตกปลานะครับจะพานานามาทำทุ่นตกปลาเล็กปลาหมอปลาสลิดนะครับปลาไซส์เล็กๆนะครับที่ตกกับชิงหลิวนะครับด้วยไม้ปั่นหูทำกันง่ายๆนะครับและก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับพร้อมแล้วเราไปชมคลิปนี้กันเลยครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่จะนำไปตกปลาหมอปลาสลิดนะครับ ก็มีสายเอ็นนะครับผมใช้สายเอ็นหกปอนด์นะครับ เอ็น หกปอนด์แล้วก็ stopper ไซส์ L หรือว่าไซส์ S นะครับ บังเอิญว่าผมหาไซส์ S ไม่ได้นะครับผมก็เลยเอาไซส์ L มาต่อมาก็เป็นคัตเตอร์บัตหรือว่าไม้ปั่นหูนี่นะครับที่เราจะใช้แล้วก็เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับเบ็ดนี้ไม่ใช่เบอร์สามนะครับเป็นเบอร์ ศูนย์จุดสาม นะครับถ้าเราจะใช้ตกปลาเล็กก็ประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า หรือว่าถ้าเจอสลิดตัวใหญ่หน่อยเราก็ใช้เบอร์หนึ่งนะครับผมโอเคครับเรามาเริ่มผูกกันเลยครับ วิธีการนะครับเราก็จะใช้ stopper ของเรานี้นะครับเข้าไปในสายหลักของเราก่อนนะครับหรือว่าในสาย เอ็น หกปอนด์ของเราก่อนนะครับ เนี่ยครับ stopper ไซส์ L นี่ก็จะใหญ่กว่า รูไม้ปั่นหูนิดนึงนะครับแต่ถ้าจะให้ดีก็น่าจะเป็นไซส์ S นะครับแต่ไซส์ L ก็ใช้ได้นะครับไซส์ L ก็ใช้ S นี่แหละครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกเราก็ ใส่ stopper ของเราเข้าไปก่อนนะครับผม ต่อมานะครับเราก็นำไม้ปั่นหูของเรานะครับมาตัดส่วนที่เป็นสำลีออกนะครับ ให้ได้ตรงกลางนี้ก็พอนะครับความยาวก็ประมาณสองเซนติเมตรนะครับกำลังดีนะครับ จากนั้นเราก็ร้อยเข้าไปในสายเอ็นของเรานะครับร้อยตาม stopper ลูกแรกนั้นนะครับก็ร้อยตามเข้าไปเลยนะครับผม อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปลองตกนะครับเพื่อเรานั้นจะได้เห็นอาการทุ่นนะครับว่ามันจะดีขนาดไหนมันจะพอทำไหมนะครับแล้วก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับ โอเคเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ร้อย stopper ของเราเข้าไปอีกหนึ่งลูกนะครับปิดหัวปิดท้ายอของทุ่นเรานั่นเองนะครับผม แล้วเราก็ดัน stopper ของเรานะครับให้ชิดกับไม้ปั่นหูทั้งหัวและท้ายนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับบางท่านก็อาจจะผูกลูกหมุนต่อเข้าไปนะครับหรือว่าบางท่านนั้นก็อาจจะผูกใส่ตาเบ็ดเลยนะครับแต่สำหรับผมผมจะผูกใส่ตาเบ็ดเลยนะครับมันจะสามารถลูดหาระดับได้นะครับบางทีปลากินลึกกินตื้นนะครับ เพราะว่าปลาเล็กบางทีผมก็ไม่ได้ใช้ลูกหมุนนะครับแต่ถ้าจะใช้ลูกหมุนนะครับให้ใช้ตัวเล็กที่สุดนะครับแต่สำหรับทุ่นนี้ผมไม่แนะนำให้ใช้ลูกหมุนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้น้ำหนักทุ่นนั้น จมลงง่ายนะครับ ผมก็เลยจะผูกใส่ตาเบ็ดเลยนะครับ เพราะตาเบ็ดก็เล็กๆนะครับประมาณนี้นะครับ วิธีผูกตาเบ็ดเล็กๆนะครับแนะนำสำหรับน้าๆมือใหม่นะครับก็ให้เราโค้งสายนาบกับตาเบ็ดแบบนี้นะครับแล้วเราก็หยิบตรงปลายปลายเบ็ดแบบนี้นะครับให้เหลือส่วน ตูดเบ็ดนะครับเหลือส่วนหางเบ็ดนะครับนิดนึงนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็นำสายของเราเนี่ยนะครับมาพันนะครับ พันทับทั้ง สายของเราและทั้งตูดเบ็ดด้วยนะครับประมาณ ห้าหก รอบนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้นะครับเราก็เปลี่ยนมือของเรามาหยิบ ฝั่งทางตูดเบ็ดนะครับบีบไว้เบาๆนะครับจากนั้นเราก็นำปลายสายของเรานะครับมาสอดใส่ห่วงที่เรา โค้งไว้ตอนแรกนี้นะครับสอดเข้าไปนะครับ เมื่อเราสอดเข้าไปแล้วครับเราก็นำมืออีกฝั่งหนึ่งมาบีบไว้นะครับแล้วก็ดึงตรง สายฝั่งตูดเบ็ดก่อนนะครับแล้วก็พอมันเข้าไปแล้วค่อยดึงทั้งสองฝั่งแบบนี้นะครับให้รัดเข้าหากันให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ลูดลงไปที่ ตรงตูดปลายเบ็ดนะครับ เราจะให้เอ็นของเรานั้นอยู่หน้าเบ็ดนะครับหมายความว่าเอ็นสายเอ็นของเรานั้นจะต้องอยู่ด้านคมเบ็ดนะครับ นี่ผมใช้ด้ามไขควงดันเข้าไปนะครับนี่ครับสายเอ็นของเราจะอยู่ด้านคมเบ็ดแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ตัดปลายสายของเราออกนะครับ นี่นะครับผมก็จะทำไปเผื่อหลากหลายแบบนี้นะครับเผื่อปลากินหนักกินเบานะครับ โอเคครับนะนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปชมคลิปตกปลาด้วยทุ่นไม้ปั่นหูกันเลยดีกว่าครับ
ครับเมื่อเราผูกได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมา
ดูอาการทุ่นกัน
ปลาหมอ มาแล้วครับ นี่ครับปลาหมอ แต้มแรกเป็นปลาหมอนะครับ ปลาหมออีกแล้วครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนเป็นทุ่นสีแดงบ้างนะครับ
มาแล้วครับ อ๋อสลิดครับสลิดเล็ก มาแล้วครับแต้มแรกสลิดเรา ปลาหมอแต้มที่สี่ครับ มาแล้วครับสลิด สวยครับ นี่ แต้มสองสลิดครับแต้มสอง
ครับแล้วนะเรามาดูปลากันเลยนะครับเพื่อคลิปจะไม่ยาวนะครับผมก็จะตัดออกนะครับแต่ว่าก็ได้ปลาเยอะอยู่นะครับวันนี้นะครับเนี่ยครับปลาสลิดก็ไซส์สวยนะครับแต่ได้ปลาสลิดแค่สองตัวนะครับ
ปลาหมอห้าตัวนะครับปลากระดี่อีกสามตัวนะครับวันนี้ ก็มาตั้งแต่บ่ายสองนะครับตอนนี้ก็ จะหกโมงแล้วนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามชมคลิปนี้ก็อย่าลืมอ่านข้อคิดดีๆท้ายคลิปด้วยนะครับผม สวัสดีครับ
เธอกับฉันก็เป็นแค่คนผ่านทางมายังโลกนี้ อายุไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ควรทำสิ่งดีๆ ต่อกันและกัน God bless you EDEN Fishing ผูกเบ็ดตกปลา